วันที่ สิบหก กรกฎาคม เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที กองประกวดนางสาวถิ่นไทยงาม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นำโดยผู้บริหารสาวคนเก่ง สินีนาฏเองตระกูล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกองประกวดนางสาวถิ่นไทยงาม ได้จัดการประกวดรอบตัดสิน ณ โรงแรม เอสปาร์ค รังสิต โดยสาวงามที่ชนะใจกรรมการคือหมายเลข สิบสี่ คุณหมอซิลเวีย แพทย์หญิงศิรดาโลบูโย อายุ ยี่สิบสี่ ปี จากจังหวัดเชียงใหม่ คว้ามงกุฎพร้อมเงินสดและของรางวัลรวมมูลค่ากว่า สอง ล้านบาท เวทีนางสาวถิ่นไทยงาม ที่สร้างประวัติศาสตร์ให้วงการนางงามไทยมาอย่างยาวนานถึง เจ็ดสิบสาม ปี นับเป็นเวทีระดับประเทศเวทีแรกที่พร้อมนำเสนอและถ่ายทอดเรื่องราวความเป็นไทย ให้ได้รับการยอมรับในระดับสากล ภายใต้แนวคิด Sustainable Beauty พลังความงามที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม สร้างสรรค์สังคม และส่งเสริมความเป็นไทยอย่างยั่งยืน ด้วยรูปแบบการประกวดในปีนี้เรียบหรูสง่างาม ทันสมัย และยังคงอัตลักษณ์ความเป็นไทยไว้เช่นเดิม โดยการประกวดรอบตัดสินในปีนี้ มีเหล่าดาราคนดังมาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง โดยผลประกวดนางสาวถิ่นไทยงามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ได้ครองตำแหน่งคือหมายเลข สิบสี่ คุณหมอซิลเวีย แพทย์หญิงศิรดาโลบูโย อายุ ยี่สิบสี่ ปี จากจังหวัดเชียงใหม่ ได้รับรางวัลเงินสด ห้าแสน บาท มงกุฎเพชรมูลค่า สามแสน บาท พร้อมสายสะพายและตั๋วเครื่องบินเส้นทางภายในประเทศระยะเวลา หนึ่ง ปี โดยสายการบินแอร์เอเชีย และรางวัลอีกมากมาย รางวัลรองชนะเลิศได้แก่หมายเลข หก นางสาวปณิชรา คงสวรรยา หรือน้องแบม อายุ ยี่สิบสอง ปี สาวงามจากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต รับรางวัลเงินสดมูลค่า สองแสน บาท พร้อมสายสะพายและรองชนะเลิศอันดับสอง ซึ่งรับตำแหน่งเท่ากันจำนวน สาม รางวัล ได้แก่หมายเลข สี่ นางสาวอมรทิพย์ทองเจริญสิริกุล หรือน้องมิ้น อายุ ยี่สิบสอง ปี สาวงามจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ หมายเลข สิบ นางสาวธันพัฒน์ พรายพันธ์ หรือน้องนาง อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสวนดุสิต และหมายเลข สิบสอง นางสาววริศราบุญจันทร์ หรือน้องฟิล์ม อายุ ยี่สิบสี่ ปี สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยทักษิณ โดยได้รับรางวัลเงินสดมูลค่า หนึ่งแสน บาท พร้อมสายสะพาย โดยผลประกวดนางสาวถิ่นไทยงามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ได้ครองตำแหน่งคือหมายเลข สิบสี่ คุณหมอซิลเวีย แพทย์หญิงศิรดาโลบุโย อายุ ยี่สิบสี่ ปี จากจังหวัดเชียงใหม่ ได้รับรางวัลเงินสด ห้าแสน บาท มงกุฎเพชรมูลค่า สามแสน บาท พร้อมสายสะพายและตั๋วเครื่องบินเส้นทางภายในประเทศระยะเวลา หนึ่ง ปี โดยสายการบินแอร์เอเชีย และรางวัลอีกมากมาย รางวัลรองชนะเลิศได้แก่หมายเลข หก นางสาวปณิชรา คงสวัสยา หรือน้องแบม อายุ ยี่สิบสอง ปี สาวงามจากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต รับรางวัลเงินสดมูลค่า สองแสน บาท พร้อมสายสะพายและรองชนะเลิศอันดับสอง ซึ่งรับตำแหน่งเท่ากันจำนวน สาม รางวัล ได้แก่หมายเลข สี่ นางสาวอมรทิพย์ทองเจริญสิริกุล หรือน้องมิ้น อายุ ยี่สิบสอง ปี สาวงามจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ หมายเลข สิบ นางสาวธันพัฒน์ไพรพันธ์ หรือน้องนาง อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสวนดุสิต และหมายเลข สิบสอง นางสาววริศราบุญจันทร์ หรือน้องฟิล์ม อายุ ยี่สิบสี่ ปี สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยทักษิณ โดยได้รับรางวัลเงินสดมูลค่า หนึ่งแสน บาท พร้อมสายสะพาย
ความรู้สึกเลยค่ะวันนี้มงลงเราแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
ค่ะ ก็วันนี้ซินเวียก็ดีใจ มากๆนะคะ เพราะว่าเอ่อตำแหน่งนางสาวถิ่นไทยงามก็เป็นตำแหน่งที่มีเกียรติ แล้วก็ซินเวียก็ตั้งใจมากๆเอ่อตั้งใจมาหลายปีแล้วค่ะ แล้วก็เวทีนี้ก็ดีใจมากๆค่ะ
คิดนะว่าแบบว่าเฮ้ยเพราะอะไรทำไมวันนี้มงถึงลงชั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็เอ่อซินเวียก็หวังว่ากรรมการจะชอบในความเป็นตัวของตัวเองของซินเวียค่ะ แล้วก็ซินเวียก็มีความตั้งใจจริงๆที่จะได้ตำแหน่งนี้มาเพื่อพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ
ที่บอกว่าตั้งใจมาหลายปีนี่คือเราตั้งใจมาประกวดเวทีนี้มาหลายปี
ใช่ค่ะ คือซินเวียเป็นนางงามเดินสายค่ะจริงๆซินเวียเอ่อเดินสายตั้งแต่อายุ สิบแปดเนี่ยค่ะ ตอนนี้ซินเวียอายุ ยี่สิบสี่ ค่ะ ก็คือเอ่อรู้จักเวทีนี้ตั้งแต่เดินสายแรกๆเลย แล้วก็ด้วยความที่ซินเวียเรียนหมออะค่ะ ซินเวียก็เอ่อหาเวลาลงมาตลอดเลยค่ะ แล้วก็ปีนี้เรียนจบแล้ว แล้วก็เอ่อมีเวลามาลงได้พอดีก็เลยมาลงปีนี้ค่ะ
ก็เหมือนฝันที่เป็นจริงแล้ววันนี้
ใช่ค่ะ
คำถาม basic ตอนเหลือสองคนสุดท้าย ตอนนั้นคิดอะไรกันอยู่สำหรับตัวเราเองเราคิดอะไรอยู่ตอนนั้น
ค่ะ ก็คือเอ่อซินเวียกับแบมก็รู้สึกว่าวันนี้เราก็ตั้งใจมากๆทั้งคู่ แล้วก็ทำได้ดีมากๆทั้งคู่ค่ะ แล้วก็ซินเวียคิดว่าเอ่อไม่ว่าจะเป็นซินเวียหรือแบมก็สมมงทั้งคู่ค่ะ
แล้วเราล่ะคะตอนนั้นคิดอะไรอยู่แบบว่าเฮ้ยจะเป็นฉันไหมหรืออะไรยังไง
ก็แบมกับพี่ซินเวียมาด้วยกันนะคะ ก็นั่นแหละ ตอนจับมือก็พูดกันว่าเก่งเก่งกันมากเลยทั้งสองคนอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าใครได้ก็คือดีใจทั้งคู่จริงๆค่ะ เพราะว่าทุกคนก็พร้อมที่จะทำงานให้กับกองประกวดอยู่แล้วนะคะ
ส่วนตัวเราคิดว่าวันนี้เราพลาดตรงไหนหรือว่าเราว่าเราทำเต็มที่แล้วสำหรับตัวตัวหนูเอง
อ๋อค่ะสำหรับแบมแบมรู้สึกไม่เสียดายอะไรเลยค่ะแบมทำเต็มที่มากๆ วันนี้แบมทุ่มเทกับทุกๆรอบเลย
แล้วรองอันดับสองนะคะเป็นไงบ้าง
ก็วันนี้ก็ทำเต็มที่เหมือนกันค่ะ แล้วก็รู้สึกสนุกมากๆ ได้มาเจอเพื่อนๆในกองค่ะ happy มากๆเลยค่ะ
แล้วยังไงหลังจากนี้เรามองตัวเองว่ายังไงเราจะแบบว่าปฏิบัติหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดแล้วเราจะไปสานฝันเราต่อไหมยังจะอยู่ในวงการนางงามเหมือนกันไหมคะ
ก็หลักๆ แล้วก็อยากทำงานกับกองต่อไปค่ะ แล้วในเรื่องของแผนว่าจะลงอะไรต่อก็ขอให้เป็นเรื่องของอนาคตนะคะ
รอติดตามนะคะ
เป็นไงบ้างคะวันนี้รางวัลที่ได้รับ
รู้สึกดีใจค่ะที่ได้อยู่ใน top ห้าค่ะ แล้วก็ยินดีกับพี่ซิลเวียด้วยนะคะ แล้วก็ยินดีกับทุกตำแหน่งด้วย ก็อย่าลืมเอ่อเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามเอ่อนางสาวถิ่นไทยงามด้วยนะคะ
มาอีกคนค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองของนางนะคะ กับเวทีนางสาวถิ่นไทยงามค่ะ นางเคยมาเวทีนี้เมื่อ สาม ปีที่แล้วนะคะ ก็วันนี้กลับมาในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม แล้วก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมนางสาวถิ่นไทยงามปีนี้ค่ะ
ปีหน้าจะกลับมาอีก
เดี๋ยวยังไงปีนี้ขอทำงานร่วมกับองค์กรก่อนนะคะ ส่วนอนาคตก็ให้ทุกคนติดตามกันอีกครั้งค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หลังจากนี้เราจะมีภารกิจทำอะไรต่อไป
ค่ะ ก็หลังจากนี้นะคะ ก็น่า อ่า จะมีภารกิจของกองประกวดค่ะ เอ่อ อ่า อาจจะมีกิจกรรมช่วยสังคมต่างๆค่ะ รวมถึงว่า เอ่อ ซินเวียจะไปต่อเวทีใหญ่ไหม หรือว่าไปเวทีไหนคงต้องติดตามรอกันดูกันอีกทีค่ะ
เราสามารถติดตามเราได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ค่ะ ก็ อ่า สามารถติดต่อได้ทาง เฟซบุ๊ก Instagram แล้วก็ TikTok นะคะ ของเพจนางสาวถิ่นไทยงามค่ะ
อยากจะพูดถึงอะไรถึงแฟนนางงามไหมคะที่คอยเชียร์เราตั้งแต่ต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ซินเวียดีใจมากๆที่ อ่า มีคนเชียร์นะคะ ค่ะ ซินเวียก็ขอบคุณทุกแรงสนับสนุนเลยค่ะ แล้วก็ขอให้ติดตามซินเวียต่อไปนะคะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ